Go guys, come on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 , guys, come on.
Crazy Bangkok, crazy Bangkok, huh?
Let's go, boys, let's go, let's fight. Ready? One, two, three. Let's go!
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ นะครับแฟนบอลทุกท่านครับ ท่านใดที่ ซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันด้านหน้าสนามนะครับ สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มีนาคมนะครับ แข่งขันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับ และหลังจาก
ใช่เลย ไปคุยกันต่อ
ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสี่ ครับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด สอง นครราชสีมามาสด้า เอฟซี สาม ขอขอบพระคุณทรูคอร์ปอเรชั่นครับ ซี พี โอ ซี พี เอฟ อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ท ซีบาร์
อ่ะโอเคเรื่องเกมคงคงไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะนะมันเป็นเรื่องของ จำนวนตัวผู้เล่นที่ที่เราเหลือน้อยกว่าเขาก็โอเคก็เข้าใจแล้วก็พยายามที่จะ เราพยายามที่จะเล่น เกมรับที่ที่เหนียวแน่นแล้วมันก็เกิดข้อผิดพลาดได้แต่ว่าอยากให้เรามองไปข้างหน้านะเกมนี้มันผ่านไปแล้วนะอย่าไปเสียอกเสียใจมากนะก็พยายามทำแบบหน้าแล้วก็มุ่งมั่นต่อไปแล้วก็โอเคเป็นเรื่องความรับผิดชอบของทีมทั้งหมดเราไม่ต้องไปหาแพ้ลงโทษใครว่าเป็นความผิดพลาดความผิดพลาดของใครคนใดคนหนึ่งนะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการ balance ตัวผู้เล่นด้วยหรือว่าการวางเกมลงไปด้วยนะแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วทำดีที่สุดแล้วก็ ก็มองไปที่เกมหน้านะโฟกัสไปที่เกมหน้านะครับ สู้ๆ
หน้าสำคัญนะโฟกัสอยู่ที่เกมหน้าเลยตั้งแต่ตอนนี้ไปเลย ของเราเหนื่อยกว่าเราเยอะของเขานะของเขาไปประจวบเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอกันวันอาทิตย์ของเราสดกว่าเยอะ อย่าลืมว่าเวลาแข่งเนี่ย ท่องไว้เลยนะเขาเหนื่อยกว่าเราเราจะเหนื่อยแค่ไหนนะเขาก็เหนื่อยกว่าเรา โฟกัสอย่างเดียวเลยเกมนี้ลืมมันไปนะครับเพราะจริงๆเกมนี้เราก็เล่นดีแหละ ก็อย่างที่โค้ชบอกจำนวนคนเท่านั้นเอง ก็ ไม่มีอะไรละก็เอาให้เอาให้ได้สามแต้มนะครับเต็มที่เลยเอาเกมหน้า
Let's go, boys. Next one. Let's move on. Let's go. Ready? One, two, three.
ช็อกไหมพี่กับเกมที่ต้องบอกว่ามันน่าจะ กุมความได้เปรียบแล้วก็มีโอกาสมากกว่าด้วยซ้ำ
ก็เออ
เป็นเกมที่ที่ที่ยากเกมหนึ่งเหมือนกันในในช่วงแรกๆนะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันว่าโคราชเองเขาเป็นเกมเป็นทีมที่เล่น เกมรับเหนียวแน่นแล้วเกมเคาน์เตอร์เขาค่อนข้างค่อนข้างอันตรายอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มาแพ็คเกมได้ได้แข็งแรงดีอะไรเงี้ยทำให้ให้เราออกสตาร์ทเกมได้ค่อนข้างลำบากในการที่จะเข้าทำอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องๆก็พยายามทำในในในสิ่งที่เราพยายามซ้อมหรืออะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าทำในได้ดีในช่วงที่เรายังมีตัวผู้เล่นครบอะไรเงี้ยแล้วที่กุมความได้เปรียบทั้งหมดไว้อยู่แล้ว ช่วงนำสองหนึ่งอะไรเงี้ยแต่พอเราเหลือผู้เล่นน้อยกว่าหนึ่งคนอ่ะมันก็เป็นเรื่องยากแล้วที่ที่เราจะรักษาผลการแข่งขันไว้ได้จริงๆเราก็ก็พยายามนะแต่ว่ามันก็มี มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอะไรเงี้ยซึ่ง ก็ก็ต้อง ต้องชมเชยน้องๆด้วยแหละเขาพยายาม มุ่งมั่นพยายามสู้แล้วกับกับผู้เล่นที่มีน้อยกว่าแล้วก็ช่วงที่เราโดนโดนตีเสมออะไรเงี้ยด้วยความเป็นเป็นเราเป็นเจ้าบ้านอะไรเงี้ยเราก็พยายามเราก็ยังหวังที่เราเราจะเอาเอาชนะด้วยผู้เล่นที่เราน้อยกว่าเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกมมันมันอาจจะหละหลวมในเรื่องของการที่เล่นเกมรับด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็มาเสียประตูในช่วงช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยซึ่งเป็นเป็น ความผิดพลาดนิดๆหน่อยๆที่มันเกิดขึ้นก็ก็จริงๆก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้ อะไรอะ ไม่ได้โทษนักเตะในเรื่องวันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของเราที่ เรื่องของ balance ตัวนักเตะด้วยที่ที่อาจจะทำศึกใช้แต่ตัวหลักๆเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรก็เป็นเป็นเรื่องของเกมที่เราต้องการผลการแข่งขันสามคะแนนทุกนัดอยู่แล้วอย่างที่บอกนะก็โอเคต้องต้องยินดีกับโคราชที่วันนี้เขาเขาเขามาดีนะได้สามแต้มกลับไป เราเราเรารู้ว่าแมตช์หน้าเราเจอเจอท่าเรือซึ่งเป็นเกมที่ที่หนักแล้วก็เป็นทีมที่ที่ศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันซึ่งผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนน่ะ ก็ก็ยังมีความมุ่งมั่นและยังมีความมั่นใจใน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 ทีมอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าคงคงไม่ไม่เสียขวัญกำลังใจใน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 นัดนี้หรอกก็ก็ต้องต้องไปลุ้นแมตช์หน้าว่าว่าสภาพร่างกายของนักเตะแต่ละคนจะเป็นยังไงมากกว่าที่ที่เรากังวลตรงนั้นอะไรเงี้ย
ไม่แพ้ใครมานานครับ
ครับ
แต่ว่าแพ้นัดเนี้ยมันทำให้โอกาสในการเกาะ top three top four มันมันหลุดไปด้วยครับ
ใช่มันก็ก็หนักขึ้นนั่นแหละอย่างที่บอกว่าสัมภาษณ์มาทุกๆครั้งที่นักข่าวถามอะไรเงี้ยว่าเราหวังไหมเราก็หวังแหละแต่ว่า เราก็ ต้องรักษามาตรฐานของเราให้ได้สามแต้มทุกนัดก่อนนะมันถึงจะไปหวังได้เพื่อให้ทีมอื่นเขาสะดุดอะไรเงี้ยแต่แต่แต่เราก็ บอกไม่ได้ว่าแต่ละนัดที่เราจะสะดุดมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มันก็เป็นช่วงเวลานี้ที่ที่ที่เราพลาดและสะดุดมันก็ทำให้โอเคคะแนนมันห่างออกไปอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่ว่าเราก็พยายามที่จะหวังสามแต้มทุกนัดต่อไปเรื่อยๆแหละเพื่อให้ขยับอันดับของเราไปให้ให้เป็นอันดับที่ที่ดีที่สุดของของปีนี้ให้ได้อะไรเงี้ย
อาการของแอนโทนีเป็นไงบ้างครับ
ของใครนะครับ
แอนโทนี
แอนโทนีเหรออ๋อก็ ยังยังไม่ได้เช็คเลยก็น่าน่าจะเจ็บเข่าหรืออะไรสักอย่างหรืออาจจะน่องอะไรเงี้ยยังยังไม่ได้เช็คยังไม่ครับเดี๋ยวต้องต้องดู
อย่างนี้เบนเป้าไปที่ เอฟ เอ เลยเต็มๆเลยได้ไหม
ก็ คือคือเป้าหมายเอฟเอคัพอะเราเราหวังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วว่าเราจะจัดทีมที่ดีที่สุดแล้วก็อ่าแล้วก็หวังผลการแข่งขันที่ที่ดีที่สุดอยู่แล้วในทุกๆนัดที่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 เล่น แต่ไทยลีกเราก็หวังสามแต้มทุกนัดเหมือนกันในในการที่จะเล่นแต่ละครั้งอะไรเงี้ยมาเราเราเราไม่ทิ้งอยู่แล้วพยายามพยายามเอาสามแต้มทุกนัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับที่สุดครับ